สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาคือเก่า พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาโคกนาดินทรายหม่องที่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ปั่นแต่ว่าแช่ข้าวปลูกไว้สองคืนแล้วก็หมอบไว้คืนนึงให้มันแตกตาคบตาเขียดเพื่อที่จะเอามาหว่านซ้ำเพิ่นเอิ้นว่าหว่านซ้ำเนาะถามว่ามันดีบ่มันเกิดดีอยู่แต่ว่าอย่าให้น้ำท่วมถ้าน้ำท่วมแล้วมันเป็นปัญหาก็อีกอย่างตอนนี้เจอปัญหาสองอย่างอ่าสิ่งที่เฮาหว่านซ้ำนี่เด้หว่านซ้ำโดยที่เฮาบ่ได้ปั่นน่ะปัญหาแรกก็คือนี่ข้าวเหาะพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเหาะนี่เห็นบ่นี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 ่เห็นเม็ดขาวๆแดงๆนั่นบ่ขาวๆนั่นก็คือกล้องพ่อใหญ่กานต์โฟกัสบ่ได้นะก็คือมันเหาะก็คือมันไหลมากองอยู่หม่องที่มันต่ำอ่ะอ่านี่หลายเด้หลายกองเลยเด้พ่อใหญ่กานต์สังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่งนะแล้วที่นี่อันนี้นี่ปัญหาเข้าคือมันบักกระจายเสร็จแล้วมันเหาะมันมากองอยู่หม่องเดียวปัญหาที่สองก็คือพ่อใหญ่กานต์อยู่พุ่นตะกี้อยู่พุ่นอยู่ทางพุ่นเหลียวเบิ่งมาหม่องนี่ล่ะพ่อใหญ่กานต์ว่านกเขาคือลงหลายแท้นกเขาคือหลายแท้นั่นพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาไล่พอไล่ปุ๊บเห็นบ่มันเคลียร์เห็นบ่มันเคลียร์เข้าที่มันกองมันเหาะนั่นมันไปจิกกินมาเนี่ยปัญหาตอนนี้ปัญหาเนี่ยเจอสองเรื่องเนี่ยเวลาน้ำลดเข้าเหาะเข้าเป็นกองกำลังงอกนกมากินเอาอีละบัดนี้เจอแต่ปัญหาเนาะอ่าเจอแต่ปัญหาอ่าพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งสสกานต์ลูกเกษตรกรชาวนาที่ได้ไปเป็นสสแล้วเพิ่นก็มีจิตใจที่ดีมีการซอยเหลือประชาชนในพื้นที่เขตของเพิ่นอ่าสสอุบลราชธานีสสสุรรัตน์พิทักษ์พรพันลบสสเขตเจ็ดอุบลราชธานีอยู่ฝั่งทางโขงหมดเนี่ยโขงเจียมหมดล่ะพี่น้องอ่าเพิ่นรับผิดชอบเขตทางพุ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าการที่เพิ่นไปซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาของเพิ่นในพื้นที่เขตของเพิ่นเนี่ยมันผิดอะไรวะซั่นเพิ่นว่าเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วตั้งแต่ต้นจนจบมาหลายๆเรื่องที่เพิ่นเฮ็ดเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ว่าสสกานต์นี่บ่ผิดพี่น้องมันผิดตรงที่ว่าเขาไปโจมตีเพิ่น <coughs> ไปโจมตีเพิ่นว่าเรื่องการนำเข้าในยุงในฉางเอาไปแลกเอาจากสิบกิโลได้ยี่สิบห้ากิโลนี่เข้าเฮาสิบกิโลเอาไปแลกที่เพิ่นของกรมการข้าวที่เพิ่นไปติดต่อมาเอามาแจกกับชาวบ้านเนี่ยอ่าเข้ากรมการข้าวยี่สิบห้ากิโลของไทยบ้านของชาวนานี่สิบกิโลเอาไปแลกยี่สิบห้าโลเฮาเท่ากับว่าเฮาได้กำไรสิบห้าโลพุ่นเด้อ่ามันก็ดีเด้พี่น้องมันก็ดีอยู่แม่นบ่ธรรมดานี่กรมการข้าวมีแจกหม่องใดแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ตั้งแต่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมานี่บ่เคยมีแจกจักเที่ยแลกก็บ่มีแลกขายก็บ่มีขายนอกจากว่าซื้อเอาเบิดเขียนติดข้างอยู่เขียนติดข้างกระสอบปุ๋ยอยู่ว่าของกรมการข้าวปีนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ซื้อซื้อข้าวปลูกกระสอบละพันกว่าบาทกระสอบละพันสาม อ่ากระสอบละ พันสามร้อย อีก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 โตหนึ่งก็ สองพัน บาท เป็น สองพัน รวมส่งแล้ว สองพันสองร้อย กระสอบเดียวได้ยี่สิบห้ากิโลนั่นเห็นบ่มันบ่แม่นว่าน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ยข้าวปลูกราคาข้าวปลูกนั่นมันแพงเด้แล้วทีนี้สสกานต์เพิ่นเอามาแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเขตพื้นที่ของเพิ่นสาม สามอำเภอเพิ่นว่าเพิ่นผิดหม่องใดพ่อใหญ่กานต์เข้าเข้าใจหัวอกหัวใจเพิ่นอยู่เนาะสสที่คอยช่วยเหลือเกษตรกรชาวนามักจะโดนตำหนิมักจะโดนต่อว่าหรือว่ามักจะไปขัดผลประโยชน์ของคนรวยหรือว่าไปขัดผลประโยชน์ของนายทุนหรือว่าสสนำกันนี่แหละไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อนพี่น้องเนาะครับเนาะ
การที่เราเป็นผู้แทนนะคะเราควรที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารในการช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการบริการของภาครัฐพอเราทำขึ้นมามันผิดอะไรอ่ะก็เราเป็นผู้แทนเราต้องทำเราต้องช่วยเหลือนี่เป็นสิ่งที่เราควรทำถึงแม้ว่าวันนี้การไม่ใช่สสไม่ใช่ผู้แทนแต่มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรช่วยช่วยเหลือกันถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำนะคะแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรเลยแล้วถามว่ามันผิดตรงไหนที่เราช่วยชาวบ้านอันนี้มันไม่ใช่ประโยชน์เหรอคะอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้แทนควรที่จะทำให้เหรอคะแล้วถามว่าทำไมทำแต่พื้นที่ตัวเองทำไมไม่ทำที่อื่นสสเขตค่ะทุกเขตทุกพื้นที่มีสสค่ะแต่ถามว่าแต่ละคนเขาอาจจะมีนโยบายของแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่ดิฉันสิ่งใดเป็นประโยชน์ดิฉันก็ทำและยืนยันค่ะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายของกรมการข้าวที่ให้ชาวบ้านเอาข้าวมาแลกแต่ว่ามันเป็นนโยบายของตัวเองเพราะว่าเข้าใจพี่น้องประชาชนว่าบางคนมีเงินบางคนไม่มีเงินนะคะแต่ทุกคนมีข้าวในเล้าดังนั้นการที่เราไปได้ข้าวมาจากกรมการข้าวโดยการชำระเงินไปก่อนแล้วเนี่ยแล้วพอข้าวมากองไว้เนี่ยพี่น้องประชาชนมาใครมีเงินก็จ่ายใครไม่มีเงินก็จ่ายเป็นข้าวถามว่าข้าวที่จ่ายให้เราเนี่ยมันจะเป็นของใครมันก็ต้องเป็นของคนที่จ่ายเงินให้กรมการข้าวไปก่อนแล้วถูกไหมคะแล้วถามว่าข้าวที่มาอยู่เนี่ยที่ชาวบ้านเอามาแลกคนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรมันเรื่องของใครคะมันก็ต้องเรื่องของเขาถูกไหมคะแล้วการที่ดิฉันเนี่ยไปเยี่ยมยามพี่น้องประชาชนแถวพื้นที่ที่ทุรกันดารเข้าถึงอะไรค่อนข้างยากบนภูเขาหรือว่าริมแม่น้ำโขงเขาไม่มีนาค่ะหาเงินแต่ละวันกว่าจะซื้อข้าวก็ลำบากดิฉันไปเยี่ยมสิ่งที่มีค่าที่สุดคือข้าวดังนั้นจากที่ดิฉันจะต้องซื้อข้าวตามโรงสีเพื่อไปฝากพี่น้องตามที่ว่ามานี้ดิฉันเปลี่ยนเอาข้าวที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาแลกข้าวข้าวพันธุ์เนี่ยที่จะไปปลูกเนี่ยมันก็มันก็ประเด็นเดียวกันแล้วมันก็เกิดประสิทธิภาพมากกว่าดิฉันผิดอะไร
นั่นก็คือน้ำเสียงรูปร่างหน้าตาแฟ้มภาพแฟ้มข่าวของท่านสสกานต์สสสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ สสเขตเจ็ดจังหวัดอุบลราชธานี สสมีทุกเขตสสมีทุกจังหวัด บางจังหวัดของพ่อใหญ่กานต์นี่มีสองคนมีสองเขตเขตหนึ่งกับเขตสอง ถามว่ามีได้เอาพันธุ์ข้าวมาแจกบ่บ่มี ได้เฮ็ดแบบสสการบ่บ่มี ถามหาเกษตรกรชาวนาบ่บ่มี ทุกยุคทุกสมัยมาแล้วบ่ว่าไผเป็นก็ได้ เออ มีแต่ว่าไร่ละพันรัฐบาลอนุมัติฝ้าวมาโพสต์ว่าไร่ละพันได้เด้อขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนาน เออ เป็นจังซั่นเด้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดว่าดีผู้ใดเป็นคนดีพ่อใหญ่กานต์ก็ว่าดีเนาะครับเนาะที่พ่อใหญ่กานต์ว่าดีเพราะว่าตั้งแต่ปีหกเจ็ดมาแล้ว เพิ่นติดตามท่วงถามในส่วนของเรื่องเงินไร่ละพัน รวมไปถึงราคาข้าวเพิ่นติดตามเข้าสภาตอนใดเพิ่นก็เว้าแต่เรื่องซุมนี้ล่ะ เออเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องไทยบ้านเฮา แต่ว่า ผู้อื่นบ่มีเด้พี่น้อง มีอีกท่านหนึ่งสสผู้ชายสสชัชวาลแพทยชัย สสน้ำดีจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ว่าลืมว่าเขตอยู่เขตหยังเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นดีอีหลีเด้อ เพิ่นดีพ่อใหญ่กานต์ก็ว่าดี นอกนั้นก็มีประปราย ที่คอยติดตาม แล้วก็ดูแลผลประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่น สินค้าทางการเกษตรตกต่ำบ่ว่าแต่ เขตพื้นที่เจ้าของที่ได้รับความเดือดร้อน เพิ่นเว้าไปถึงทั่วประเทศเลย ขอความอนุเคราะห์ขอความเห็นใจกับรัฐบาล ทั่วประเทศเลยได้รับผลกระทบ เออก็ถือว่าดีเด้ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าจังสันจังซี่ดีละ แต่ก็จักสิว่าจังใด เออจักสิว่าจังใดเนาะ สส น้ำดีนี่มีมี มีหน่อยได้พี่น้องที่ค่อยเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้อง เกษตรกรในพื้นที่แน่ ทั่วประเทศแน่จังซี่นี่ แม้กระทั่งรัฐมนตรี พอได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว พอได้เป็นสสพอได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว ลืมเบิดบัดนี้ ความทุกข์ยากของเกษตรกรลืมเบิด บ่ใส่จังหวะเวลาโอกาสที่ได้เป็น มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเลย ปีนี้นี่เป็นปีที่ เกษตรกร อาภัพมากที่สุดนั่นล่ะ บ่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตร บ่ว่าจะเป็นผลไม้รากไม้ หรือว่าเรื่องข้าวหน้าปัง โอ้ยแย่เนาะราคาข้าวแย่ ปีนี้ข้าวหน้าปังแห่งแย่คัก มันสำปะหลังณปัจจุบันนี้ราคามันสำปะหลังนั่นณปัจจุบันนี้ราคาบาทเดียวจะเอามันปีมันมันหยังไปขายกะสร้าง ได้บาทหนึ่ง ราคามันรวมเด้ ถ้าลงแป้งนี่ก็ได้ราคาอยู่สองบาทปลายหน่อยหนึ่งบ่ อ่าแต่ว่าหาบ่ค่อยพอดอกพี่น้อง ราคาสองบาทนะหาบ่ค่อยพอ มีแต่ว่าบาทปลายบาทปลายนี่ล่ะ ปวดหัวเนาะแบบนี้เนาะราคาสินค้าทางการเกษตรเป็นแบบนี้ เป็นปีที่ย่ำแย่มากที่สุดเลย อ้าวเอามันสำปะหลังออกแล้วจะทิ้งรกร้างบ่ เวลาหันไปเฮ็ดอ้อยหลายๆอ้อยก็ราคาตก รัฐบาลว่าจะซอยบ่ให้เผาว่าจะซอย ป่านนี้ก็ยังบ่ทันได้เงินกันอยู่โดนเลาะโดนเหมือนกับโดน ตัวโดนหลอกคือกัน ฮะ เอาเอาเข้าไป มันสำปะหลัง บ่มีไผยื่นมือเข้ามาซอยเลยว่าจะไอ้หยังก็ งดนำเข้ามันจากต่างประเทศ มันสำปะหลังราคาก็ถูกอยู่แล้วแต่ว่านำเข้าหลายๆก็เลยเฮ็ดให้ ราคาของ มันสำปะหลังของเกษตรกรผู้ทำมันสำปะหลังในประเทศไทยนี่ ราคาตกบัดนี้ บ่เหลือเลย แต่ว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้ซุมนี้ เพราะว่า จะปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าก็บ่ได้ เป็นที่ไร่ที่นาเป็นที่ดอน ก็ต้องปลูกมันสำปะหลังคือเก่าหั่นล่ะ พอปลูกไปแล้วก็มีปัญหา หันไปเลี้ยงงัว ราคางัวก็กู้คือขี้หลายคัก ตอนนี้ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวอยู่ในส่วนของเรื่องราคางัวเนาะ <coughs> ณ ปัจจุบันนี้เลี้ยงแบบไหนให้ได้กำไรณ ปัจจุบันนี้เด้ต้องหันหาต้อง หันมาพึ่งพาแบบนี้แล้ว เพราะว่าอาศัยราคางัวที่ราคาขึ้น แบบ สามสี่ ปีก่อนนี่บ่ได้แล้ว ไผจะเลี้ยง งัวคิดจะซื้องัวต้องซื้อตอนนี้เพราะงัวราคาถูก แต่ว่าถ้าไผว่าจะคิดเลี้ยงงัวหวังที่กำไรหวังรวยนี่เศร้า เศร้าเลย บ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องไปทำ อยู่ซื่อๆบ่ขาดทุน <laughs> อยู่ซื่อๆนี่บ่ขาดทุนบ่เหนื่อย นี่พ่อใหญ่กานต์ตัดหญ้าคันแท้นี่กับบ่ได้เฮ็ดหยังนะนี่ ตัดหญ้าคันแท้ไปนำเคลียร์หญ้าเอาไปให้งัวนำ นี่ หญ้าหวายหญ้าหยังนี่ซุมนี่นี่ งัวนี่กินได้เบิดละแต่ว่าเฮามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ซะก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์กองเคลียร์เคลียร์เคลียร์กอง เอาไปให้งัวกิน ตะกี้เนี่ยราคางัวแพงๆนี่บ่ได้กินดอกหญ้าหวายแบบนี้มันแข็ง เพิ่นว่า หาหญ้างามๆพุ่นเด้ ไปให้งัว อ่าตอนแลงมาก็เอาห้ำตอนเช้าก็เอาห้ำให้กิน อ่าตอนแลงมาก็เอาอาหารขุนให้กินอาหารงัวฟาร์มให้กิน ถ้วยสองถ้วย อ่าแล้วก็เวลาจะให้กินเฟี้ยงก็โรยกากน้ำตาล งัวอ้วนตับบัดนี้ อ่ามันก็สมราคาที่ที่จะขายสมราคาที่เฮาจะไปซื้อของมาขุนงัวอยู่ งัวก็อิ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์กัน ขายม่วนนะบัดนี้ ราคาหกเจ็ดหมื่นอย่างน้อยสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างน้อย แต่ว่าซุมื้อนี่แม่ลูกก็หมื่นหนึ่งหมื่นปลายน้อยๆโอ้ยถือว่าถ้าได้หมื่นเอ็ดหมื่นสองนี่ถือว่าราคางามแล้วล่ะณปัจจุบันนี่ แต่ว่าราคาหมื่นราคาแปดพันเก้าพันนี่บ่อึดตอนนี้บ่อึดเลย อืมแต่ว่าราคางัวถูกเงินก็หายากเด้ จะหาซื้องัวสักโตหนึ่งนี่เจ็ดแปดพันหนึ่งเขาขายถูกๆหนึ่ง ก็บ่มีเงินคือกันนั่นแหละพี่น้อง มันไปนำกันเบิดบัดนี้ระบบเศรษฐกิจเนาะ เออระบบเศรษฐกิจมันไปนำกันเบิด อ่ะคิดเห็นจังไดครับ สสกานต์นะครับเนาะที่เพิ่นได้ออกมาเว้า ว่าเพิ่นผิดตรงไหนเพิ่นผิดหม่องใดผิดข้อกฎหมายบ่หรือว่าเป็นเพราะเจตนาดีเกินไปบ่หรือว่าจะให้เพิ่นงดช่วยเหลือบ่ หรือว่าเฮ็ดต่อไปดีทำดีแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่าอย่าไปอย่าอย่าไปถอดใจเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะเฮ็ดต่อไปถือว่าบ่แม่นสสเขตพ่อใหญ่กานต์เด้แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่า เกษตรกรพื้นที่ของเพิ่นโชคดีแล้วล่ะที่ได้สสกานต์มาเป็นสส ของเพิ่นเนาะครับเนาะ คอมเมนต์มาว่ากันพี่น้องคิดเห็นจังใด คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ